พระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอน การกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ฉบับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แล้วก็กฎหมายฉบับนี้นะครับมีแก้ไขเพิ่มเติมอีกหนึ่งฉบับนะครับก็คือฉบับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แต่ในฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยราชกิจจานุเบกษาประกาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็เป็นหัวเรื่อง ที่อยู่ในขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ในการสอบในภาคความรู้ความสามารถทั่วไป โดยเฉพาะท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่งของหัวหน้าฝ่าย ในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกฝ่ายครับไม่ว่าท่านจะฝ่ายบริหารทั่วไปท่านจะสอบฝ่าย การเงินการคลังฝ่ายช่างในเรื่องของพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่ท่านจะต้องมีในการเตรียมตัวสอบ ซึ่งในรายนี้นะครับ พี่วุฒิเพื่อนนำพาท่านมาดูหัวข้อที่หนึ่งเรื่องของกฎหมายในวงเล็บสี่พระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แล้วก็แก้ไขเพิ่มเติมปี สองพันห้าร้อย สี่สิบเก้า แต่ในการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยประกาศว่าแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยปี สองพันห้าร้อย ราชกิจจานุเบกษาประกาศปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่ท่านจะต้องมีแล้วก็ ใช้ในการเตรียมตัวสอบในรอบนี้นะครับ พี่เริ่มต้นแบบนี้ครับการที่จะไปทำความเข้าใจในตัวของพระราชบัญญัติเนี่ยเราไปเริ่มต้นจากเหตุผล ของการประกาศใช้พระราชบัญญัติครับว่ามีเหตุผลในการประกาศใช้อย่างไร การทำความเข้าใจในเหตุผลในการประกาศใช้จะทำให้ท่านเข้าใจในเนื้อหาของพระราชบัญญัติมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะกรณีที่ท่านไปเจอคำถามในห้องสอบแล้วไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ท่าน กำลังคิดอยู่นั้นเนี่ยถูกต้องหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับการที่มีพื้นฐานมีความเข้าใจในเรื่องของ ในเรื่องของเหตุผลในการประกาศใช้กฎหมายเนี่ยจะทำให้ท่านตัดสินใจเลือกคำตอบได้อย่างถูกต้องแม่นยำมากยิ่งขึ้น เหตุผลในการประกาศใช้แบบนี้ครับ ในพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเกิดจากรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ มาตรา สองร้อยแปดสิบสี่ ที่บัญญัติให้มีกฎหมายกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญครับ ในกฎหมายฉบับนี้นะครับจะต้องมีสาระที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดอำนาจหน้าที่การจัดระบบบริการสาธารณะในเรื่องของภาษีและก็อากรให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจกำหนดให้มีคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่งประกอบไปด้วยสามฝ่าย ฝ่ายละเท่าเท่ากัน คำว่าฝ่ายละเท่ากันตรงนี้ครับนี่ครับ ฝ่ายละเท่ากัน นั้นคีย์ในการทำความเข้าใจก็คือท่านจะต้องเข้าใจว่าในกฎหมายเนี่ยกำหนดให้มีคณะกรรมการที่มาจากตัวแทนของหน่วยราชการ กำหนดให้มีคณะกรรมการที่มาจากผู้แทนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำหนดให้ส่วนราชการที่มีตัวแทนมาจากผู้ทรงคุณวุฒิ ฝ่ายละเท่าเท่ากัน มีกี่คนมีสิบสองคนก็ต้องสิบสองคนเท่ากัน นั่นก็เป็นจุดที่เป็นไปได้ที่ข้อสอบจะนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบครับว่าคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยข้อไหนถูกต้อง และที่สำคัญครับเนื้อหาสาระในพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยก็คือเป็นการ กำหนดให้มีคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่งและคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจ ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยเฉพาะในเรื่องของการบริการสาธารณะซึ่งเป็นหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การ จัดสรรสัดส่วนในเรื่องของภาษีแล้วก็ในเรื่องของอากรซึ่งเป็น สิ่งที่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะต้องได้รับจากการจัดสรรตามพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ เมื่อเราทำความเข้าใจใน เหตุผลแล้วเนี่ยนะครับซึ่งเราเข้าใจแล้วครับว่าเหตุผลในการตราพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยคือต้องการให้มีแนวทางในการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีเหตุผลในเรื่องของ การ กำหนดให้มีคณะกรรมการในการกระจายอำนาจจากนั้นเราก็จะมาดูในคำนิยามครับ ในเรื่องของคำนิยาม ในจุดที่ข้อสอบมักนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบก่อนที่จะไปถึงคำนิยามนะครับก็คือผู้ที่มีอำนาจในการบังคับใช้ กฎหมายฉบับนี้ คนที่มีอำนาจในการบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้ ถ้าถามว่า ใครเป็นผู้มีอำนาจในการบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้ คนที่มีอำนาจในการบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้น่าสนใจก็คือ ในการ ในการออกข้อสอบเนี่ยนะครับ ผู้ที่มีอำนาจในการบังคับใช้เนี่ยในกฎหมายฉบับนี้จะมีอยู่สามท่าน ซึ่งโดยปกติเนี่ยกฎหมายทั่วไปก็จะมีคนที่มีอำนาจในการบังคับใช้อยู่ที่หนึ่งท่าน แต่กฎหมายฉบับนี้มีคนที่มีอำนาจในการบังคับใช้อยู่สามท่าน ท่านที่ กำลังเตรียมตัวสอบ หลักในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนนะครับ ท่านฟังท่านจะรู้ ท่านลงมือเขียน ท่านจะจำได้ และท่านไปฝึกทำข้อสอบเนี่ยท่าน จะเกิดความเข้าใจในเนื้อหา ที่ท่านกำลังทำความเข้าใจอยู่ ในการเรียนรู้กฎหมายฉบับนี้ก็เหมือนกันครับ ท่านฟังท่านรู้ครับท่านเขียนท่านจะจำได้แล้วก็ไปฝึกทำข้อสอบท่านก็จะเกิดความเข้าใจ ใน YouTube นะครับจะมีอยู่หนึ่ง YouTube ที่เป็น YouTube ส่วนตัวซึ่งท่านไม่มีโอกาสได้เห็นเลย สอง YouTube ที่เป็น YouTube เผยแพร่สาธารณะ ในคลิปนี้นะครับเป็น YouTube ที่เผยแพร่สาธารณะ YouTube ประเภทที่สามครับก็คือ YouTube ไม่เป็นสาธารณะไม่เป็นสาธารณะเนี่ยจะเป็น YouTube ที่ ท่านจะดูได้เมื่อท่านได้รับลิงก์ แล้วก็ YouTube สำหรับสมาชิกนั่นก็จะมีอยู่สี่ประเภทนี้ ท่านเห็น YouTube ที่เผยแพร่สาธารณะก็คือท่านเห็นทั่วไป แต่หากว่าท่านลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิและเพื่อนนะครับท่านก็จะเป็น YouTube ที่ไม่เป็นสาธารณะ ก็คือเป็นลิงก์ลับกลุ่มปิด ก็จะดูได้เฉพาะคนที่ได้รับลิงก์ ซึ่งท่านสามารถที่จะดูรายละเอียดในการเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิและเพื่อนด้วยการสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับรวมไปถึงท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในรอบนี้นะครับในประกาศเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเป็นหน้าที่ของผู้เข้าสอบที่จะต้องรู้วันเวลาสถานที่ระเบียบเกี่ยวกับการสอบ ท่านท่านไม่อยากจะพลาดในการสอบในรอบนี้นะครับท่านสามารถที่จะเลือกวิธีการในการเตรียมตัวสอบเนี่ยนะครับด้วยการ เรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิและเพื่อนและท่านสามารถที่จะ ติดตาม ความคืบหน้าในการสอบ วันเวลาสถานที่ในการสอบระเบียบเกี่ยวกับการสอบ ว่าในสนามสอบทั้งห้าสนามสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นขอนแก่น ชลบุรี ปทุมธานีเชียงใหม่นครศรีธรรมราช ทั้งห้าสนามสอบนี้นะครับ ในการสอบเนี่ยบอกว่าเป็นหน้าที่ของผู้เข้าสอบนะครับที่ต้องรู้ วันเวลาสถานที่แล้วก็ระเบียบเกี่ยวกับการสอบ นะท่านสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับเพื่อที่จะติดตาม ความคืบหน้าติดตามวันเวลาสถานที่แล้วก็ระเบียบเกี่ยวกับการสอบรวมไปถึงรายละเอียดในการเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิและเพื่อนสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ได้นะครับ ไปต่อครับ ในในกลุ่มไลน์นี้นะครับก็เป็นกลุ่มไลน์ในเรื่องของการพูดถึงพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดตัวอย่างแนวข้อสอบในเรื่องนี้ในกลุ่มไลน์นี้ได้ด้วยนะครับเนี่ยสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพิ่มเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ดาวน์โหลดเนี่ยตัวอย่างแนวข้อสอบได้ในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ประการต่อมาครับ เรามาดูในรายละเอียดเนื่องจากเราไปรู้ถึง ผู้มี อำนาจในการบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้ว่ามีนายกรัฐมนตรี มี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แล้วก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสามท่านครับที่มีอำนาจมีหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้ นอกจากสามท่านนี้นะครับ เวลาท่านไปทำข้อสอบเนี่ยถ้าข้อสอบถามว่า ใครมีอำนาจในการบังคับใช้ พระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตัวเลือก ที่ท่านอาจจะไปเจอในห้องสอบเนี่ยนะครับก็คือสามท่านนี้นะครับ ก็คือนายก รัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับแล้วก็ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นอกจากนี้นะครับจุดที่ข้อสอบมักนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบเนี่ยนะครับ ในเรื่องของ คณะกรรมการ คือในกฎหมายฉบับนี้เขาจะพูดถึงเรื่องของคณะกรรมการ คณะกรรมการเรารู้จักเหตุผลในการประกาศใช้กฎหมายมาแล้วว่า คณะกรรมการเนี่ยนะครับเขาให้มีคณะกรรมการอยู่ สามฝ่าย ฝ่ายละเท่าเท่ากัน เนื้อหาสาระของพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อหาที่พูดถึง คณะกรรมการซึ่ง คณะกรรมการเนี่ยนะครับที่บอกว่ามีอยู่สามฝ่ายเนี่ย ก็จะมีฝ่ายที่เป็นตัวแทนของหน่วยงานราชการ ฝ่ายที่เป็นตัวแทนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ฝ่ายที่เป็น เป็น ผู้ทรงคุณวุฒิ ทั้งสามฝ่ายเนี่ยฝ่ายละเท่าเท่ากัน ข้อสอบนะครับก็จะนำเอาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ คณะกรรมการนี่แหละครับไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบ ที่มาของคณะกรรมการ ที่มาของคณะกรรมการ อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการว่ามีอำนาจมีหน้าที่ อย่างไร นะครับ แล้วก็ คณะกรรมการเนี่ยนะครับ แต่คนที่คือก็บอกกรรมการมีสามฝ่ายฝ่ายละเท่ากันเนี่ยนะก็คือ คนที่เป็นเป็นคณะกรรมการจากหน่วยงานของราชการเนี่ยประกอบไปด้วยใครบ้างอย่างเช่น ถ้าท่านไปเจอคำถามในห้องสอบว่าใครเป็นประธานคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ถ้าถามว่าใครเป็นประธานคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คำตอบนะครับ ตัวเลือกในห้องสอบเนี่ยอาจจะไปเจอเนี่ยนะก็จะบอกว่า นายก รัฐมนตรี ถ้ามีนายกรัฐมนตรีถูกต้องนะครับ ถ้าไม่มีตัวเลือกที่บอกว่า นายกรัฐมนตรีแต่มีคำว่ารองนายกรัฐมนตรี กับคำว่ารองนายกรัฐมนตรีซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบหมายเป็นประธาน ซึ่งคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยนะครับ คนที่เป็น ประธานคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ถ้าตัวเลือกในห้องสอบไม่มีนายก แต่มีรองนายก ยังไม่ใช่คำตอบที่ถูก จะต้องเป็นรองนายกซึ่ง นายกรัฐมนตรีมอบหมายเป็นประธาน จากนั้นนะครับในคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีคณะกรรมการที่เป็นคณะกรรมการโดยโดยตำแหน่ง คณะกรรมการโดยตำแหน่งนะครับก็คือใครก็ตามที่มาดำรงตำแหน่งดังต่อไปนี้ ก็จะทำหน้าที่เป็น คณะกรรมการการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วย คำว่าใครก็ตามมีใครบ้าง เมื่อกี้ได้แล้วหนึ่งนะอีกสิบเอ็ดท่านใช่ไหมอีกสิบเอ็ดท่านเนี่ยนะครับก็จะมีมทหนึ่ง สอง รมตคลัง สามปลัดมท สี่ปลัดกระทรวงการคลังห้าปลัดกระทรวงสาธารณสุขหกปลัดกระทรวงสาธารณสุขเจ็ดเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาแปดเลขาธิการกพเก้าเลขาธิการคณะกรรมการ พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติสิบผู้อำนวยการสำนัก งบประมาณและก็ สิบเอ็ดอธิบดีกรมการปกครอง ซึ่ง อธิบดีกรมการปกครองทุกวันนี้นะครับ ในใน จุดที่ข้อสอบมักนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบเนี่ยนะครับ ก็ถามว่าใครที่เป็นคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับ ก็คือสิบเอ็ดตำแหน่งนี้ กลุ่มที่สองครับก็จะมีผู้แทนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสิบสอง โดยมีสัดส่วน ต่างกันนะ ท้องถิ่นเรามีอยู่สองประเภท เอ้ยสองรูปแบบห้าประเภทท้องถิ่นมีอยู่สองรูปแบบห้าประเภท สองรูปแบบคือรูปแบบธรรมดาประเภทคือมีอยู่ห้าประเภทคือมีอบตอบจเทศบาลแล้วก็พิเศษก็คือกรุงเทพกับพัทยา ซึ่งสองรูปแบบห้าประเภทเนี่ยนะครับ ก็จะมีผู้แทนจากอบจเนี่ยอบจมีอยู่เจ็ดสิบหกอบจทั่วประเทศก็จะมีอยู่สองท่าน เทศบาลมีอยู่ สองพัน กว่าแห่ง มีอยู่สามท่านอบตเยอะหน่อยมีอยู่ห้าและพิเศษเนี่ยก็มีสองท่านคือก็จริงๆจริงๆแล้วในกฎหมายบอกว่าให้มีอยู่สองท่านนะแต่ว่าเขาบอกว่า เขาบอกว่า มีอยู่สองท่านแต่ว่าพอเขา บริหารจัดการเนี่ยในการปฏิบัติเขาก็กรุงเทพหนึ่งท่านแล้วก็พัทยาหนึ่งท่านประกอบเป็น เป็น ผู้แทนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิอีกสิบสองท่านเห็นไหม ในคำถามในห้องสอบนะครับ ก็อาจจะถามเนี่ยว่าคณะกรรมการผู้คณะกรรมการการกระจายอำนาจเนี่ยมีอยู่กี่ท่าน ก็คือสิบสองคูณสาม ถูกไหม สิบสองคูณสามเพราะเขาให้มี มีได้เท่าเท่ากันเมื่อเรารู้ว่ามันมีอยู่ มีอยู่สามเนี่ยนะครับ ก็คือสิบสองคูณสาม สิบสองคูณสาม ฝ่ายละเท่าเท่ากัน เป็นคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้กับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และจุดที่น่าสนใจแล้วก็ อาจถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบอีกก็คือในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ คุณสมบัติของกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ว่ากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจะต้องมีคุณสมบัติอย่างไร กรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับ คุณสมบัติ หนึ่งมีสัญชาติไทย เขาไม่ได้บอกว่ามีสัญชาติไทยโดยการเกิดหรือสัญชาติไทยโดยการแปลงสัญชาติแต่ขอให้มีสัญชาติไทย ประการที่สองครับมีอายุไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าปีบริบูรณ์ก็คือ ท่าน เขียนสั้นๆว่าสามสิบห้าบวก ครับ นอกจากนี้ครับไม่เป็นข้าราชการ ซึ่งมีตำแหน่งเงินเดือนประจำนะครับไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไม่เป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นไม่เป็นเจ้าหน้าที่หรือผู้มีตำแหน่งใดๆในพรรคการเมืองนะครับเนี่ยก็จะเป็นเป็นเนื้อหาสาระที่ ท่านจะต้องเก็บรายละเอียดในการ เตรียมตัวสอบนะครับ แต่ท่านครับ เวลาท่านไปไปเตรียมตัวสอบเนี่ย ท่านจะไปแสวงหาเฉพาะในส่วนที่เป็นสรุป ท่านจะไปแสวงหาในส่วนที่เป็นโน้ตย่อ ที่เป็นสรุป ซึ่งคนที่เขาทำโน้ตย่อถ้าเขาทำสรุปเนี่ยเขาทำจากความเข้าใจของเขา แต่ถ้าหากว่าท่านจะเอาให้มั่นใจว่าท่าน ไม่พลาดในการสอบในรอบนี้เนี่ยนะครับคือท่านจะต้องไปทำความเข้าใจในเนื้อหาเต็มๆแบบนี้ ให้เข้าใจในเนื้อหาเต็มๆก่อนแล้วท่านจึงไปไปย่อไปสรุปอย่างนี้อย่างอย่างคำว่าอายุไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าปีบริบูรณ์เนี่ย ท่านก็ย่อเหลือเพียงแค่สามสิบห้าบวก หรือการที่จะไปทำความเข้าใจในชุดของคณะกรรมการเนี่ยนะครับที่บอกว่ามีอยู่ สามฝ่ายเนี่ยฝ่ายละเท่ากันก็คือฝ่ายละสิบสอง ท่านเขียนว่าสิบสองบวกสิบสอง นะครับแล้วก็บวกสิบสอง เท่ากับ สามสิบหก เนี่ย ท่านไปโน้ตย่อแบบเนี้ยท่านจะเข้าใจ ท่านต้องทำเองหรือทำตามคำคือทำหลังจากที่พี่วุฒิและเพื่อนแนะนำท่าน ว่าเอ้ยท่านต้องดูฉบับเต็มเสร็จแล้วท่านจึงมาทำโน้ตย่อแบบเนี้ยแล้วก็ทำตามตามที่พี่วุฒิแนะนำเนี่ยท่านก็จะเกิดความเข้าใจ มากขึ้น แล้วก็ท่านต้องไปในการเตรียมตัวสอบเนี่ยท่านต้องไปทำความเข้าใจในกฎหมาย หลายฉบับ นะต้องทำความเข้าใจในกฎหมายหลายฉบับและการทำความเข้าใจในกฎหมายหลายฉบับเนี่ยถ้าหากว่าท่านไม่แม่นในฉบับใดฉบับหนึ่งถ้าเกิดว่าท่านเกิดความสับสนในฉบับใดฉบับหนึ่งเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยท่านก็จะรวนไปหมดอะทุกๆฉบับงั้นในการสอบเนี่ยนะครับท่านจะต้อง เก็บรายละเอียด ในเนื้อหาฉบับเต็มก่อน แล้วเมื่อเข้าใจในเนื้อหาฉบับเต็มแล้วเนี่ยจึงไปทำความเข้าใจที่เป็นเป็น เป็นสรุปหรือเป็นโน้ตย่อนะครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดตัวอย่างแนวข้อสอบในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรอบนี้นะครับสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มรายนี้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์แล้วก็เป็นอิสระของผู้เรียนนะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมในการเรียนรู้ออนไลน์สแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มรายนี้ดาวน์โหลดตัวอย่างแนวข้อสอบในการในเรื่องของพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มรายนี้นะครับขอบคุณครับและพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปคลิปนี้สวัสดีครับ